สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ วันนี้ผมก็อาจจะมาแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่สามารถกดซูมหน้าตัวเองได้นั่นเองนะ โอเค เรามาหันมาด้านหลังดีกว่า ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็คือ pickaxe นะครับนะ มันก็คืออุปกรณ์เริ่มต้นในการเอาชีวิตรอดของคุณเลย ถ้าคุณไม่มีมันคุณก็ไม่สามารถขุดหินได้ และคุณก็สร้างบ้านไม่ได้ และเวลาคุณวางบล็อกหินพลาด คุณก็ไม่สามารถขุดได้เช่นกันเนาะ แต่ก่อนที่คุณจะมีบล็อกหิน คุณก็ต้องมี pickaxe ก่อนแหละนะ ในวันนี้นะครับผมนะ ผมก็จะพาไปดู เจ็ด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ pickaxe นะครับนะ มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลย ไป ผมคิดออกแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี โอเค เรามาเริ่มจาก pickaxe แห่งการเริ่มต้นกันนะครับนะ ซึ่ง pickaxe นั่นก็คือ pickaxe ไม้นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็น pickaxe ที่มีความเร็วในการขุดช้าที่สุดในบรรดา pickaxe ทั้งหมด ก็นะ มันเป็น pickaxe ไม้ จะไปหวังให้มันขุดเร็วเท่า pickaxe อื่นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่อง ในส่วนของความคงทน pickaxe ไม้สามารถขุดได้ถึง ห้าสิบเก้าบวกหนึ่งรอบ ก็นะ มันนับรอบที่ศูนย์ด้วย และแร่ที่สามารถขุดได้ก็จะมี Nether Quartz แร่ถ่าน แล้วก็ Nether Gold และ pickaxe ไม้ก็ยังสามารถหาได้จากกล่องโบนัส ซึ่งมีโอกาส drop มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นกล่องตามหมู่บ้านก็ได้ วิวัฒนาการเข้าสู่ยุคหิน นั่นคือที่มาของ pickaxe นี้ ซึ่งมันก็คือ pickaxe หินนั่นเอง ในส่วนความเร็วในการขุดก็จะมีความเร็วที่ก้าวกระโดดอย่างมากจาก pickaxe ไม้ เอาจริงๆนะ มันขุดได้สบายกว่าเยอะเลย ในด้านของความคงทน pickaxe หินสามารถขุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บวกหนึ่งรอบ ทนกว่าเดิมประมาณ สอง เท่ากว่าๆ และตัวแร่ที่สามารถขุดได้ก็จะมี Nether Quartz ถ่าน เหล็ก Lapis Lazuli Nether Gold และ pickaxe หินก็ยังสามารถหาได้จากกล่องโบนัส ซึ่งมีโอกาสเจอมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสามารถหาได้ตามสถานที่ลับต่างๆได้เช่นกัน It's high quality ฉายาของ pickaxe ที่อเนกประสงค์ที่สุดในเกม Minecraft นั่นคือ pickaxe เหล็กนั่นเอง ถึงแม้ผมจะเป็นคนตั้งเองก็เถอะ ในส่วนความเร็วในการขุด pickaxe เหล็กมีความเร็วในการขุดที่ balance ที่สุดในเกม Minecraft ก็นะ มันเป็นความเร็วที่ดีในการที่เราจะรอหินให้มันแตกสักก้อน ระหว่างที่เราขุด ในส่วนของความคงทน pickaxe เหล็กสามารถขุดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ บวกหนึ่งรอบ ในส่วนของการขุดแร่ pickaxe เหล็กสามารถขุดแร่ได้ทุกชนิด ยกเว้นแค่หินบางก้อนเท่านั้น และ pickaxe เหล็กสามารถหาได้จากกล่อง mineshaft ใน Abandoned Mine มีโอกาสถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และใน Stronghold มีโอกาสเจอถึง สี่ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จริงตามหมู่บ้าน Villager ก็มีเหมือนกันนะ โอกาสเจอเยอะกว่าด้วย ข้าคือความเร็ว pickaxe ที่ขุดเร็วที่สุดในเกม Minecraft ก็คงจะหนีไม่พ้น pickaxe ชิ้นนี้ครับ นั่นก็คือ pickaxe ทองนั่นเอง ซึ่งสรรพคุณของ pickaxe ชิ้นนี้นะครับนะ นั่นก็คือความเร็วนั่นเอง ไม่มี pickaxe ไหนขุดเร็วเท่า pickaxe ทองอีกแล้ว เว้นแต่คุณจะเอาไป enchant นะ แต่ด้วยความขุดเร็วก็ต้องมาพร้อมกับความพังเร็วเช่นกัน pickaxe ทองสามารถขุดได้แค่ สามสิบสองบวกหนึ่งรอบ ซึ่งมันพังเร็วกว่า pickaxe ไม้ซะอีก ในส่วนของแร่ที่สามารถขุดได้ก็จะมี Nether Quartz ถ่าน แล้วก็ Nether Gold แต่แร่ทองของตัวมันเองไม่สามารถขุดได้ เหล็กก็เช่นกัน และ pickaxe ทองก็สามารถหาได้จากซากประตู Nether จะมีหีบวางไว้อยู่ข้างๆ ซึ่งโอกาสที่จะเจอก็คือ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือตามสถานที่ลับต่างๆใน Nether สุดยอด pickaxe ประจำเกม Minecraft ที่เหล่านักขุดเลือกใช้กัน ซึ่ง pickaxe นั้นก็คือ Diamond Pickaxe นั่นเอง ในส่วนความเร็วในการขุดก็จะมีความเร็วในการขุดที่เพิ่มขึ้นจาก pickaxe เหล็กอยู่พอสมควร และด้วยความที่เป็นเพชร pickaxe นี้จึงสามารถทนทานต่อการขุดได้ยาวนานมาก ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการขุดได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บวกหนึ่งรอบ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดอย่างมาก ถ้าเทียบกับ pickaxe เหล็ก และไม่ต้องห่วงเรื่องขุดแร่เลย pickaxe เพชรสามารถขุดได้ทุกแร่ และหินพิเศษที่จำเป็นต้องใช้ pickaxe เพชรขึ้นไปในการขุดก็จะมี obsidian ซึ่งมันก็จะขุดนานนิดหน่อยนะ Obsidian ร้องไห้ ที่จริงมันชื่อว่า Crying Obsidian นะ เอาไว้สร้างจุด respawn ในโลกต่างมิติ เช่น Nether และ The End ทำหน้าที่คล้ายๆกับเตียงนอน Ancient Debris เป็นบล็อกชนิดพิเศษที่เอาไว้ทำอุปกรณ์ที่ทรงพลังที่สุดในเกม แต่ต้องนำไปเผาก่อน ซึ่งจะสามารถขุดได้โดยใช้ pickaxe เพชรขึ้นไปเท่านั้น pickaxe ชนิดพิเศษที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft ซึ่งขั้นตอนการ craft ก็อาจจะดูมึนๆหน่อยนะครับนะ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ Diamond Pickaxe ก่อนนะครับนะ และสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีก่อนนะครับนะ นั่นก็คือ Netherite Scrap นั่นเอง ซึ่งก่อนที่คุณจะมี Netherite Scrap คุณก็ต้องเอา Ancient Debris ไปเผาก่อนนั่นเอง คุณถึงจะได้ Netherite Scrap และหลังจากนั้นให้คุณเอา Netherite Scrap วางไว้สี่ช่องนะครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับนะ แล้วก็ทองสี่ก้อนวางไว้แบบนี้ เท่านี้คุณก็จะได้ Netherite Ingot มานะครับนะ แล้วก็หยิบมันออกมานะครับนะ ไปที่โต๊ะสมิธ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร โอเค มา หลังจากนั้นก็ใส่ pickaxe diamond ลงไป แล้วก็ Netherite เท่านี้คุณก็จะได้ Netherite Pickaxe มาแล้ว ซึ่งเจ้า pickaxe นี้ก็มีข้อดีบางอย่างที่ pickaxe อื่นไม่สามารถให้ได้นะครับนะ ซึ่งมันก็คือ นี่ครับท่านผู้ชมนะ จับตาดูให้ดี ปั๊บ นี่ครับท่านผู้ชมนะ pickaxe นี้ทนทานต่อไฟและการเผาไหม้ทุกชนิด เดี๋ยวจะลองกับลาวาดูนะครับนะ ปั๊บ ใส่ลาวาลงไปแล้วหลังจากนั้นก็โยน จะรอดไหม ปึ๊บ ดีครับท่านผู้ชมนะ มันทนทานต่อการเผาไหม้ทุกชนิดจริงๆ แม้กระทั่งลาวา แต่ตกโลกเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะ ในส่วนความเร็วในการขุดก็จะถูกอัพมาจาก pickaxe diamond มาเพียงเล็กน้อยนะครับนะ ไม่ได้เร็วมาก และความคงทนก็จะถูกอัพเพิ่มเข้ามาเพียงเล็กน้อยนะครับนะ ก็จะอยู่ที่ สองพันสามสิบเอ็ด บวกหนึ่งรอบ และในส่วนอื่นๆก็สามารถทำได้เหมือน pickaxe diamond เลย Enchant แนะนำของ pickaxe ก็จะมี สาม อย่างนะครับผมนะ อันนี้ผมคัดมาเฉพาะสายขุดและสายขุดแร่ธรรมดานะครับผมนะ ส่วน Enchant Silk Touch และ Mending เป็น Enchant พิเศษนะครับนะ ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ โอเค เรามาเริ่มที่อันแรกกันนะครับนะ นั่นก็คือ Unbreaking ซึ่ง Enchant นี้ก็จะยืดอายุการใช้งานของ Pickaxe นะครับผมนะ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ระดับ Enchant ต่อมาก็คือ Efficiency นะครับผมนะ จะเพิ่มความเร็วในการขุดของ Pickaxe นะครับผมนะ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ระดับ Enchant สุดท้าย Enchant Fortune ซึ่ง Enchant นี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการ drop ไอเทมของแร่นะครับนะ มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ระดับ ยกเว้นแร่เหล็กกับแร่ทองที่ไม่สามารถ drop ไอเทมเป็นชิ้นออกมาได้ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้กันนะครับ มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย <laughs> ไม่ได้เลยมันยังเย่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องงี้ เย่